สวัสดีค่ะ เงินไหลนองทองไหลมาด่าง ม่วงชมพูของครูทิพย์นะคะ ถึงแม้จะไม่มีเวลาได้แยกกอ แต่ให้เขาแตกหน่อแตกใบอยู่บนกระถางตัวนี้นะคะ ออกใบด่างสวยงามให้ครูทิพย์เช่นนี้ ก็ชื่นใจแล้วค่ะ จะให้เขาเลื้อยขึ้นมาอย่างนี้ มีเวลาก็ค่อยจะ ตัดเป็นขยายขยายกอนะคะ ขอให้มีเวลาก่อนค่ะ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ หาอุปกรณ์ก่อนนะคะ ครูทิพย์ต้องมีถุง มีกระถาง มีปุ๋ย มีดินนะคะ ก็ต้องเตรียมเยอะแยะ แต่ตอนนี้เปิดเทอมใหม่ ยุ่งมากเลยค่ะ อืม สวยอยู่นะคะ สวยค่ะ สวย เงินไหลนองทองไหลมา ด่างม่วงชมพูของครูทิพย์นะคะ ขอให้นำโชคลาภดังชื่อที่เรียกก็แล้วกันนะคะ สาธุ สาธุเลยค่ะ สาธุเลยค่ะ